ชวดบทนางเอกเสียโฉมกลางกองถ่าย ปัจจุบันคนางค์ ดํารงหัดในวัย หกสิบสาม กะรัต ได้ชีวิตใหม่ แต่งสามีราชทูตเมียนมา ชีวิตในวงการบันเทิงสำหรับคนนอกนั้น ดูเหมือนจะเป็นเส้นทางสวยหรูที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ ทำงานง่ายได้เงินเยอะ ถ่ายหนังถ่ายละครพักเดียวก็มีเงินมากมาย พอมากลายเป็นคนดังมีชื่อเสียงแล้วก็มักจะได้รับสิทธิพิเศษอีกมากมาย แต่ใครจะรู้ว่ากว่าจะได้เป็นดาวประดับวงการบันเทิงนั้น ต้องผ่านการแข่งขันอย่างยากแค่ไหน อาจจะต้องอดหลับอดนอนซ้อมบท และมาด้วยสุขภาพหรืออุปสรรคในการถ่ายทำซึ่งมีหลายคนที่เมื่อผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ ก็กลายเป็นดาวจรัสฟ้า แต่ก็มีหลายคนที่เจอเรื่องหนักจนต้องหายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงเลยทีเดียว ซึ่งหนึ่งในดวงดาวผู้โชคร้ายนั่นก็คือคนางค์ ดํารงหัด คนางค์ ดํารงหัด เกิดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง เป็นนักแสดงชาวไทย เริ่มมีผลงานในวงการบันเทิงเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เริ่มแสดงละครเรื่องแรก บาโลกี คู่กับนิรุตศิริจันยาต่อด้วยนี่รัก คู่กับสมภพเบญจาธิกุลเป็นต้น นอกจากการแสดงละครแล้ว เธอยังได้รับโอกาสแสดงภาพยนตร์เรื่อง ปลาร้าหอม โดยแสดงคู่กับสรพงษ์ชาตรี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม เธอได้รับอุบัติเหตุขณะกำลังถ่ายทำละครเรื่อง เขมรินทร์อินทิรา เธอโดนสกัดดาวรุ่งด้วยการถูกคอกหน้าจนเสียโฉม ในฉากหน้าเตาผิง คู่กับพิสารอัครเสนี คนางค์เสียโฉมถึงกับเนื้อที่หูหลุด ผมหงิกทั้งหัว จนกระทั่งหลบลี้หนีหน้าไม่มั่นใจในการแสดงละครอีกเลย ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นกลางกองในครั้งนั้น ถือว่าเป็นที่ฮือฮาและกลายเป็นข่าวดังมากในช่วงนั้น และถูกพูดถึงอยู่ตลอด จนคนางค์ ดํารงหัดไม่กล้าออกมาให้ใครเห็น และหนีหน้าหายจากวงการไปนานหลายปีไม่มีใครได้ข่าว จนหลังจากนั้นกลับมาเล่นอีก สองถึงสาม เรื่อง โดยเป็นตัวรอง เช่น ระเบียงรัก เดือนครึ่งดวงเป็นต้น ปัจจุบันเธอยังรับงานแสดงอยู่เรื่อยๆ ผลงานส่วนใหญ่เธอเล่นกับทางช่องเจ็ด และผลงานล่าสุดคือเรื่อง เรือนพยอม รับบทเป็นคุณย่ามะลิ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นอกจากนั้นเจ้าตัวก็ยังมีผลงานออกมาให้ได้เห็นอยู่เรื่อยๆ อาจจะมีทั้งเผยแพร่ออกมาให้ชมแล้ว รวมถึงผลงานที่กำลังถ่ายทำอยู่ ซึ่งเจ้าตัวยังไม่คิดทิ้งวงการ และยังคงรับงานแสดงอยู่เรื่อยๆ ถ้าหากมีบทบาทที่เจ้าตัวคิดว่าเหมาะสมกับตัวเอง และสามารถเล่นบทนั้นๆได้ ด้านชีวิตส่วนตัว สมรสกับมาตยาวงศ์อมาตยกุล อดีตอัครราชทูตที่ปรึกษาฝ่ายพาณิชย์ ประจำกรุงย่างกุ้งประเทศพม่า มีลูกชายชื่อองค์อนันต์อมาตยกุล โดยปัจจุบันเจ้าตัวนั้นได้ใช้ชีวิตเรียบง่ายอบอุ่นกับครอบครัวและมีสามี อีกทั้งยังมีลูกชายที่เป็นทายาทเพียงคนเดียวคอยดูแลอยู่ไม่ห่าง